กิจกรรมที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ได้มีการจัดงานกอดอุ่น Craft Market กาดกอดอุ่น กระจายกิจกรรมสู่พื้นที่กระตุ้นเศรษฐกิจกระจายรายได้สู่ชุมชนค่ะ นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย เปิดงานกอดอุ่น Craft Market กาดกอดอุ่น ที่สวนสาธารณะหาดนครเชียงราย จัดขึ้นโดยสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดเชียงราย ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขับเคลื่อนและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับเศรษฐกิจของจังหวัดเชียงราย ผ่านการสร้างการรับรู้ข้อมูล การประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวผ่านแบรนด์จังหวัดเชียงราย สร้างกระแสในการเดินทางเข้ามาท่องเที่ยวในพื้นที่ กระจายกิจกรรมสู่พื้นที่กระตุ้นเศรษฐกิจ เพิ่มรายได้จากการท่องเที่ยวและกระจายรายได้สู่ชุมชน
ภายในงานครับมีการจำหน่ายสินค้าผลิตภัณฑ์ของผู้ประกอบการจังหวัดเชียงราย การแสดงวัฒนธรรมและประยุกต์การแสดงดนตรีนิทรรศการศิลปะ รวมถึงการทำเวิร์กช็อปกอดอุ่น Art Studio Watercolor Painting และการประกวด Cover Dance Singing รวมถึงการประกวดวาดภาพและกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายครับ จึงขอเชิญชวนชาวจังหวัดเชียงรายและนักท่องเที่ยวนะครับไปเที่ยวชมชิมช็อปนะครับระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์นี้ และวันที่ สิบห้า ถึงวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สวนสาธารณะหาดนครเชียงรายครับ
ค่ะก็จัดยาว